เสียงเพลงพื้นเมืองอันไพเราะคลอเคล้ากับกลิ่นหอมของดอกไม้ และอาหารนานาชนิด ลอยอบอวลไปทั่วงานเทศกาลลอยกระทง ริมแม่น้ำเจ้าพระยากรุงเทพมหานคร โคมไฟนับร้อยนับพันดวง ส่องแสงระยิบระยับ ราวกับดวงดาวที่ตกลงมาบนผืนน้ำ ผู้คนต่างยิ้มแย้มหัวเราะอย่างมีความสุข ว้าว ที่นี่มีของอร่อยเพียบเลย เสียงเล็กๆดังขึ้น ร่างหนึ่งพุ่งตัวเข้ามาในฝูงชนอย่างรวดเร็ว ดวงตาโตเป็นประกาย หิวโหย มองหาแผงขายหมูปิ้งและขนมครก นั่นคือมังกี้ ดี ลูฟี่ กัปตันโจรสลัดหมวกฟางผู้โด่งดัง เขาเดินตะลึงงันไปกับความงามของกระทงที่ลอยเต็มแม่น้ำอย่างไม่เคยเห็นมาก่อน ทันใดนั้นเงาขนาดมหึมาก็ทาบทับลงมาทั่วบริเวณงาน เสียงกรีดร้องด้วยความตกใจดังระงม ผู้คนวิ่งหนีกันอลหม่าน ลูฟี่หันไปมอง ภาพที่เห็นทำให้เขาตาเบิกโพลง ยักษ์ตนหนึ่ง รูปร่างคล้ายมนุษย์ สูงเสียดฟ้า ผิวหนังไร้เครื่องนุ่งห่ม ยืนตระหง่านอยู่ท่ามกลางแสงจันทร์ มันคือ Titan แต่ Titan ตนนี้ไม่ได้แสดงท่าทีคุกคาม ดวงตาของมันเต็มไปด้วยความสับสนและเศร้าสร้อย ลูฟี่ยิ้มกว้าง เฮ้ย เพื่อนใหม่เหรอเนี่ย ตัวใหญ่ชะมัด Titan ตนนั้นก้าวเท้าช้าๆเข้ามาใกล้แม่น้ำ ราวกับถูกดึงดูดโดยแสงเทียนจากกระทงนับพัน ร่างกายของมันใหญ่โตจนบดบังแสงไฟทั่วงาน เสียงกรีดร้องจากผู้คนค่อยๆเบาลง เมื่อพวกเขาเห็นว่า Titan ไม่ได้ทำร้ายใคร เพียงแต่มันยืนนิ่ง ดวงตาจับจ้องไปที่ผืนน้ำเบื้องล่าง ลูฟี่กระโดดขึ้นไปบนหลังคาศาลาเพื่อมองให้ชัดขึ้น เขาเห็น Titan ค่อยๆยื่นมือขนาดมหึมาลงไปในแม่น้ำอย่างระมัดระวัง พยายามจะสัมผัสกระทงที่ลอยอยู่ ชายชราคนหนึ่งในชุดขาวสะพายย่ามเดินเข้ามาหยุดข้างลูฟี่ ใบหน้าเต็มไปด้วยริ้วรอยแห่งกาลเวลา นั่นคือยักษ์ผู้พิทักษ์ที่หลงทาง เสียงทุ้มแหพร่าเอ่ยขึ้น ลูฟี่หันไปมอง ยักษ์ผู้พิทักษ์เหรอ ดูเศร้าๆนะลุง ชายชรายิ้มบางๆ ยักษ์ตนนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อปกป้องสายน้ำและจิตวิญญาณแห่งเทศกาล แต่นานมาแล้วมันถูกทอดทิ้ง ความทรงจำของมันเลือนหาย เหลือเพียงความว่างเปล่าที่คอยกัดกิน คำพูดของชายชราทำให้ลูฟี่ขมวดคิ้ว งั้นมันก็เหงาแย่เลยสิ ยังไม่ทันที่ลูฟี่จะได้คิดอะไรต่อ เสียงคำรามกึกก้องจาก Titan อีกสองสามตนก็ดังขึ้นมาจากฝั่งตรงข้าม Titan เหล่านั้นมีดวงตาแดงก่ำ มีท่าทีดุดันและกระหายเลือดอย่างชัดเจน พวกมันพุ่งตรงมายังฝูงชนทันที ผู้คนกรีดร้องวิ่งหนีกันอีกครั้ง ลูฟี่ไม่รอช้า พวกแกมาทำลายงานเทศกาลของชาวบ้านไม่ได้นะ เขาตะโกน กัปตันหมวกฟางกระโดดเข้าปะทะกับไททันผู้รุกรานด้วยพลังยางยืด ไททันผู้พิทักษ์ที่ดูสับสนในตอนแรก เริ่มส่งเสียงคำรามด้วยความเจ็บปวดและสับสน เมื่อเห็นไททันตนอื่นทำร้ายผู้คน มันยกมือขึ้น พยายามจะปัดป้องไททันฝ่ายศัตรู แต่การเคลื่อนไหวของมันยังคงเชื่องช้าและไร้ทิศทาง ราวกับกำลังต่อสู้กับความทรงจำที่แตกสลายของตัวเอง ชายชราผู้รู้ทันสถานการณ์พึมพำกับตัวเอง ยักษ์ตนนี้จำอดีตได้รางๆ แต่ยังไม่สมบูรณ์ หัวใจของมันยังขาดหาย มันต้องระลึกถึงหน้าที่ที่แท้จริง ไททันผู้รุกรานตนหนึ่ง กวาดมือทำลายสะพานไม้เก่าแก่ที่ประดับด้วยโคมไฟอย่างไม่ใยดี เศษซากกระจัดกระจายไปทั่ว สร้างความโกลาหลและความสิ้นหวังแก่ผู้คน ไททันผู้พิทักษ์ปล่อยเสียงครวญครางอย่างโหยหวน มันดูเหมือนจะเจ็บปวดกับการที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ถูกทำลาย ดวงตาที่เคยสับสน บัดนี้ฉายแววโกรธแค้นและเศร้าสร้อยอย่างชัดเจน ลูฟี่สัมผัสได้ถึงอารมณ์ที่ซับซ้อนของมัน มันไม่ได้อยากทำลาย มันกำลังปกป้อง ลูฟี่ตะโกน เขาหันไปมองชายชราที่ยังคงยืนนิ่ง ชายชราพยักหน้า มันถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของเทศกาล เพื่อรับคำอธิษฐานและเป็นผู้ดูแลสายน้ำ แต่เมื่อความผูกพันนั้นขาดหายไป มันก็หลงทาง หัวใจของมันถูกปลุกให้ตื่นขึ้นได้ด้วยศรัทธาและความบริสุทธิ์ของพิธี Loy Krathong ลูฟี่เบิกตาโต ผมรู้แล้ว ผมต้องช่วยให้มันจำได้ ลูฟี่มองไปรอบๆ เขารวบรวมชาวบ้านที่หลบหนีภัยให้กลับมารวมตัวกันอีกครั้ง พวกเราต้องช่วยไททันตนนี้ มันไม่ใช่ศัตรู มันคือผู้พิทักษ์ ลูฟี่ตะโกนบอกทุกคนอย่างมั่นใจ เขาร่วมมือกับชาวบ้านช่วยกันสร้างกระทงขนาดใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมา ประดับประดาด้วยดอกไม้หลากสี ธูปเทียนและผ้าแพรเจ็ดสี ชาวบ้านต่างส่งคำอธิษฐาน ความหวังและความปรารถนาดีทั้งหมดลงไปในกระทงนั้น ลูฟี่ใช้พลังยางยืดของเขาค่อยๆยกกระทงขนาดมหึมานั้นขึ้นไปบนฝ่ามือของไททันผู้พิทักษ์ ไททันมองดูกระทงด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยน้ำตา จากนั้นมันก็ค่อยๆพนมมือขึ้นแล้ววางกระทงลงบนผืนน้ำอย่างอ่อนโยน ทันทีที่กระทงสัมผัสผืนน้ำ แสงสว่างอันอบอุ่นก็แผ่ออกมาจากกระทง สายน้ำเปล่งประกายเป็นประกาย ไททันผู้รุกรานทั้งหลายต่างส่งเสียงกรีดร้องด้วยความเจ็บปวดและค่อยๆสลายหายไปในอากาศ Titan ผู้พิทักษ์ค่อยๆย่อตัวลง ใบหน้าของมันฉายแววสงบและเปี่ยมสุข ก่อนที่ร่างอันมหึมาจะค่อยๆกลายเป็นแสงระยิบระยับ ลอยรวมเข้ากับกระทงนับพันที่ลอยอยู่บนแม่น้ำ เทศกาลลอยกระทงกลับคืนสู่ความสงบสุขอีกครั้ง ลูฟี่ยิ้มกว้าง สำเร็จมันเป็นผู้พิทักษ์จริงๆด้วย เขามองท้องฟ้ายามค่ำคืนที่ประดับด้วยดวงดาวนับล้าน พร้อมกับคิดถึงของอร่อยอย่างอื่นที่ยังไม่ได้กิน เอาละไปหาอะไรกินต่อดีกว่า